กราบสวัสดีคณะกรรมการประเมินเพื่อเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการทุกท่านค่ะ
ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้านางสาวสุภรักษ์ ผือลองชัย เกิดเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า อายุ สามสิบห้า ปี ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ สองร้อยสิบแปด หมู่ที่ สอง ตำบลบ้านโคก อำเภอโคกโพชัย จังหวัดขอนแก่น ประวัติการศึกษา ข้าพเจ้าจบระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนบ้านโศกนาดี จบระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนแก้งคอวิทยา อำเภอแก้งคอ จังหวัดชัยภูมิ จบระดับอุดมศึกษา คณะวิทยาศาสตร์ สาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ประวัติรับราชการ ข้าพเจ้าได้บรรจุรับราชการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ โรงเรียนบ้านหนองดู่ดอนเปือย เป็นระยะเวลา สี่ ปี สาม เดือน ปัจจุบันข้าพเจ้า ย้ายกลับภูมิลำเนาอยู่ที่โรงเรียนดอนหมู ณ ปัจจุบัน ข้าพเจ้าขอรายงานการปฏิบัติงาน ผลงานที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติหน้าที่เพื่อให้มีวิทยาฐานะและเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการดังต่อไปนี้ ด้านที่หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน หนึ่งจุดหนึ่ง การสร้างและการพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าได้วิเคราะห์หลักสูตรมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ผลการเรียนรู้ และนำไปใช้จัดทำรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัด ปรับประยุกต์หลักสูตรรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียน ท้องถิ่น และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง ประเมินผลการใช้หลักสูตรอย่างเป็นระบบ หนึ่งจุดสอง การจัดการเรียนรู้ การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการออกแบบหน่วยการเรียนรู้โดยการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ท้องถิ่น และเหมาะสมกับผู้เรียน มีกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวิธีการปฏิบัติที่สอดคล้อง การเรียนรู้อย่างหลากหลาย และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง การจัดทำแผนการเรียนรู้ แผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล แผนการสอนรายบุคคล แผนการจัดประสบการณ์ ข้าพเจ้า มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดทำแผนจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับผู้เรียน หน่วยการเรียนรู้ ทั้งผู้เรียนสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง มีกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีบันทึกหลังการสอนที่สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการจัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบเทคนิค และวิธีการที่เน้นวิธีการปฏิบัติที่มีความหลากหลาย ใช้สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี การจัดการเรียนรู้ การวัดผลและประเมินผลตามแผนการจัดการเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ จุดประสงค์การเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับธรรมชาติของผู้เรียน และสาระการเรียนรู้ พร้อมทั้งประเมินผลการใช้ในการจัดการเรียนรู้ นำมาปรับปรุงให้มีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้น คุณภาพผู้เรียน จำนวนผู้เรียนไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบห้า มีผลการพัฒนาคุณภาพ เป็นไปตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด การสร้างและการพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษาและแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษาและแหล่งเรียนรู้ นำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้เหมาะสมกับผู้เรียน สอดคล้องกับเนื้อหาสาระมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้และจุดประสงค์การเรียนรู้ ประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ และนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพที่สูงขึ้น สามารถนำสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ ไปปรับประยุกต์ใช้ในสถานศึกษาที่มีบริบทใกล้เคียง การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการสร้างและพัฒนาเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัด เพื่อนำผลการประเมินของเครื่องมือวัดและประเมินผลการเรียนรู้นำไปปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการใช้กระบวนการวิจัยเพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้วิธีการที่ถูกต้องและเหมาะสมกับสภาพปัญหา และความต้องการจำเป็นนำผลการแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนไปใช้ ด้านที่สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีการส่งเสริมผู้เรียนให้มีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ในการจัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีความปลอดภัยและมีความสุข ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด มีทักษะชีวิต และทักษะการทำงาน อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ค่านิยมที่ดีงาม ปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความมั่นใจในการพัฒนาตนเองเต็มตามศักยภาพ สองจุดสอง การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้า มีการรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ สังเคราะห์ จัดทำและใช้สารสนเทศของผู้เรียนในระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีโครงการและกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ส่งเสริมป้องกันและแก้ปัญหาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ สองจุดสาม การจัดทำข้อมูลสารสนเทศและเอกสารประจำชั้นเรียนหรือประจำวิชา ข้าพเจ้ามีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศและเอกสารประจำชั้นเรียนหรือประจำวิชาอย่างเป็นระบบ ถูกต้องและเป็นปัจจุบันใช้สารสนเทศในการเสริมสร้าง และพัฒนาผู้เรียน ด้านที่สาม การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้ามีการจัดทำแผนพัฒนาตนเองที่สอดคล้องกับสภาพการปฏิบัติงานความต้องการจำเป็นหรือตามแผนกลยุทธ์ของหน่วยงานการศึกษาหรือส่วนราชการต้นสังกัด เพื่อพัฒนาตนเองตามแผนนำความรู้ความสามารถและทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองมาพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน สามจุดสอง การพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ได้นำองค์ความรู้ที่ได้จากการเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน สร้างนวัตกรรม ที่ได้จากการเข้าร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ สร้างเครือข่ายชุมชนการเรียนรู้ ข้าพเจ้าขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติเสียสละเวลาอันมีค่ายิ่งมาประเมิน กลั่นกรองตรวจสอบข้อมูล เอกสารหลักฐานในการปฏิบัติงาน เพื่อขอเลื่อนวิทยาฐานะตามหลักเกณฑ์ วยี่สิบเอ็ด ในวันนี้ ข้าพเจ้า นางสาวสุภรักษ์ผือลองชัย ขอน้อมรับคำติชม เพื่อนำไปพัฒนางานในครั้งต่อๆไป ขอขอบพระคุณค่ะ